ไอ้ยะ นี่ก็จะเป็นวัวนะครับ ไม่ใช่ควาย วัวล้วนๆไม่ใช่ควายผสม อุ้ยเขา ฮัลโหล อาเม อาโมกา ดูสิคะ หลุดออกมานี่ ไส้ทะลุทะลุทะละทะลวง เอ้ย มีใครเป็นต่างด้าวไหม <laughs> เอ้ย ดูหูนะคะ ดูหู เฮียเยเยตู ดูเขานะอ้ว <coughs> ว้า นี่นะ เฮ้อ๋อมันมีน้ำตรงนี้กินน้ำอยู่ อย่าเรียกได้ไหมฉันจะกินน้ำมันว่ะ โอ้ ฮัลโหล how are you สบายดีไหม เท่าไรเดินมาแล้วอย่านะเว้ยไส้ทะลักนะ ห้ามมองฉันออกได้ไหมเนี่ย โอ้โหล้านเปอร์เซ็นต์ ไปเถอะไปกินหญ้าต่อ อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แค่บึ เยอะมากเลยนะครับพี่น้อง นี่ก็จะเป็นวัวที่นี่เขาก็จะเขายาวมากเลยนะ อืมวัวล้วนๆนะครับไม่ใช่ควายนะวัววัววัวมาแล้วไม่มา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  ไม่มาไม่มา ไม่มาแม่มาแม่มา อย่าออกมาเด้อ ไปกินหญ้า ถ่ายวิดีโอให้เฉย เป็นดาราแล้วสิอันแน่จะดังแล้วเราอะ ร้อนใช่ไหมล่ะไปหาร่มเข้าเลยไป <laughs> ไปแล้วไปแล้วอย่ามาเด้อ อุ้ย ทะลุรั้วออกมานี่แก ไปเถอะจ้า ฉันมาทำอะไรที่นี่ ยังดื้ออยู่ยังถ่ายอยู่มันก็จะคงจะว่างั้นเนาะยังยังดื้ออยู่เฮ้ยแต่ละตัว พี่น้องเอ๋ย เขายาว เป็นอันดับหนึ่งของโลก เขาก็มองเราด้วยความห่วงใย ว่ามึงอย่าหลุดเข้ามานะมึงอย่าหลุดเข้ามานะ ถ้าหลุดเข้ามานี่ไส้ทะลักแน่อีอีอี ยังลูกเล็กเด็กแดงมองตัวนี้ดุมากเลย มองไม่ละสายตานะคะ นี่นี่ อือหือ อือหือนั่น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  ยังดื้ออยู่ คนถ่ายก็ดื้ออยู่เหมือนกันแหละ ถ่ายเฉยๆหุยเห็นว่าเขาสวยก็ได้ <laughs> สามีค่อยไปแล้วนะครับ กลัว กลัวอะไร หลุดรั้วออกมาก็ตายอย่างเดียวพะนะพะนะ วัว ฉันแค่อยากเก็บคลิปไว้เฉยๆ บ้านฉันไม่มีแบบนี้ เขายาวๆเนี่ยไม่มีหรอก เออ กินหญ้าไปตา อันแน่อันแน่ ยังดื้ออยู่ วัวที่นี่ เป็นยังไงคะ มองหน้าหูหูหู หูตั้งซีรี มองหน้ามัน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 ยังดื้ออยู่มันยังดื้อไทยนะ เอ้ยน่า ช่วยกันทำมาหากินหน่อย วัวล้วนๆไม่มีควายผสมแหละ โอ้ โอ้ย มาแล้วครับมาแล้ว โอ้ครอบครัวเขา ไม่ตีกันเนาะ ไม่ได้ผูกไม่ได้ล่ามไม่อะไรเลยเนาะ เลี้ยงธรรมชาติกินหญ้า กินมาม่าไป หากินมาม่าไป เดี๋ยวหมวกฉันจะหลุดลงไปในนั้นเด้อ <laughs> เป็นไงคะพี่น้อง วัวที่ตุสกานานะคะนี่ เอ๊ baby มูกาโมโมโม โม เอ๊ จะเอาไปปล่อยวัดไปไหมเนี่ยไปไหม เจ้าจะเอาค่อยไปปล่อยวัดดิ ยังยังดื้ออยู่ยังดื้ออยู่ หกนาทีนั่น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  นั่นนั่นมองมองมองเจ้าจะเอาค่อยไปไว้วัดดิ อยากจะไปดูวัดอยากจะไปอยู่วัดจะไปเฝ้าไก่ให้หลวงตา <laughs> โอ้ยแดดก็ร้อน นี่ธรรมชาติของ YouTube เขาก็จะทำงานอย่างนี้นะคะ เจ้านายคะโปรดเห็นใจข้าน้อยด้วยนะคะข้าน้อยก็ขึ้นเหนือลงใต้นะคะเนี่ยให้คลิปปังๆบ้างเฮ้อนี่นี่นี่ นี่นี่นี่ลูกเล็กเด็กแดงหันมามองหน้าสิอ่ะยิ้มหน่อยยิ้ม smile ยิ้มสิยิ้มสิ บอกให้ยิ้มยังจะมองหน้าอีก คนเรานี่เนาะ คุยกันไม่รู้เรื่องซะแล้ว เจ้าคุยกับเจ้าถิ่นไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ นั่น นั่นนั่น โอ้วะไปละน่ากลัว ขอบคุณที่ให้ถ่ายนะจ๊ะ วันหลังฉันไม่มาหาเธออีกแล้วเธอดุ โอ้ยวัวเอ้ยวัว เขายาวๆทั้งนั้น ไปละเด้อไปละเด้อ bye bye ค่ะทุกท่าน เขาอยากกินน้ำไอ้ตัวนั้นมันก็ยืนขึงอยู่เรื่องของเรื่องนะ